สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนึงแล้วนะครับ กับ paikapupp วันนี้ก็เช่นเคยครับ จะมาชวนคุยเรื่องเกี่ยวกับกล้อง Action Camera นะครับ โดยจะมีพระเอกเป็น GoPro Hero สิบเอ็ด นะครับ ผมเอามาจัดชุดเป็นชุด Vlog แล้วก็ปกติเวลาผมไปท่องเที่ยวนะครับ ผมก็จะมีกล้องใหญ่หนึ่งตัวติดเลนส์เนาะเป็น Full Frame Mirrorless ของ Sony ครับ ทีนี้ผมเคยว่าเอากล้องใหญ่ไปด้วยสะพายกล้อง สะพายเป้ แล้วก็ถือตัว GoPro ไปด้วยเพื่อจะเอาไป ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอ ปัญหาที่เกิดขึ้นคือบางครั้งมันไม่สะดวกนะครับ เราถือกล้องใหญ่มือนึงถือ GoPro มือนึง เราจะเดินถ่ายอะไรเนี่ยมันจะค่อนข้างลำบาก นะครับ ผมก็เลยหา solution ว่าเอ๊ะเราจะจัดการกับมันยังไงดี ก็เลยไปเจอพวกตัวที่เป็น chest strap นะครับ ว่าเอามาติดกับสายกระเป๋าเนาะแล้วเอากล้องเนี่ยไปเมาส์ติดไว้ชั่วคราวได้ ระหว่างที่เราสับเปลี่ยนมือมีสองข้างเราติดได้สองตัว นะครับ แล้วก็เราดึงตัวหนึ่งออกมาใช้งาน พอใช้ตัวนี้เสร็จเราจะเปลี่ยนสมมติผมถ่ายภาพนิ่งอยู่ ผมจะเปลี่ยนเป็นวิดีโอ ผมเอาภาพนิ่งตัวนี้มาติดกลับเข้าไป นะครับ แล้วก็ดึงตัวกล้องวิดีโอมาใช้งาน มือเราก็จะสามารถเป็นอิสระใช้งานได้ทั้งสองมือ นะครับ อันนี้ก็เป็น solution หนึ่งเหมือนกัน ทีนี้เราค่อยๆมาดูกันเป็นทีละส่วนเนาะ มาดูเซตที่ผมอยากแนะนำสำหรับตัว Vlog ก่อนว่ามีชิ้นส่วนอะไรยังไงบ้าง เผื่อเป็นไอเดียให้เพื่อนๆ ถ้าใครที่อยากจะทำหรือจัดเซต Vlog ก็จะได้มีไอเดียคร่าวๆก่อนว่าเฮ้ยแบบนี้ฉันชอบ ฉันจะเอาแบบนี้ หรือแบบนี้ฉันไม่ชอบ ฉันจะเปลี่ยนตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆครับ ลองผสมดูให้มันมีความเป็นตัวเรานะครับ แล้วเราใช้งานมันได้ดีที่สุด สนุกที่สุด ผมว่าอันนั้นจะดีที่สุดเลยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกัน ตัวนี้นะครับกล้อง ก็จะมีตัวเคสของ Ulanzi นะครับที่ผมเคยนำเสนอไปแล้ว แล้วก็มีตัว GoPro นะครับ มี Mic Adapter GoPro นะครับ มี Ulanzi Claw ตัวนี้เป็น Quick Release ปลดอย่างนี้ออกได้เลยนะครับ แล้วก็มาติดตัว strap ที่หน้าอกได้นะครับตัวนี้ แล้วก็ต่อมาตัวนี้เป็น Arca Swiss ขาตั้งตัวนี้ เอ็ม ที สี่สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็เป็น วัสดุเป็น โลหะนะครับ แข็งแรงหนัก ทนแล้วก็ยืดได้หดได้ นะครับ ประมาณนี้ ที่สำคัญอีกอย่างคือมีหัวบอลด้วยนะครับ แล้วก็มีโคชูตรงด้านนี้ สามารถติดมาอุปกรณ์เพิ่มได้นะครับ ถามว่าเซตนี้แต่ละตัวมันดูเทอะทะนิดนึง แต่ว่ามันมีข้อดีนะครับ อย่างเช่นว่าตัวนี้เป็น Arca Swiss ใช่ไหมครับ ผมจะติดกับตัวของ มันเองก็ได้ มันก็จะมีชิ้นนี้มา เอาตัวนี้ไปติดกับกล้อง แล้วก็มาเมาส์ตรงนี้ ล็อกตัวนี้อยู่ได้เลย ผมเดินทำ vlog กับกล้องตัวใหญ่อย่างเงี้ยได้เลย นะครับ อ่า ทีนี้เราเปลี่ยน ถ้าเกิดเราไม่ใช้ตัวนี้ ผมต้องการตัวอุปกรณ์เสริมที่มันเยอะขึ้น มันสามารถต่อได้มากขึ้นกว้างขึ้นนะครับ มันก็จะมีตัวนี้เป็น Ulanzi Claw นะครับ ซึ่งเป็น Arca Swiss เอามาเสียบตรงนี้หมุนล็อกอยู่เลย นะครับ ทีนี้ อีกตัวหนึ่งคือตัวนี้เป็น เอ่อ Claw Clip เป็น plate ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันเปิดออกได้นะครับ มันหมุนออก หมุนออกอย่างนี้ได้ แล้วเราก็ไปเสียบกับ สายของกล้องของเรานะครับเสียบเข้าไปแล้วก็ปิดล็อก
Okay.
นะครับล็อกให้เรียบร้อยอ่ะพอล็อกอยู่เสร็จปุ๊บมันจะห้อยอยู่อย่างนี้ติดตรงหน้าอก นะครับสมมุติว่าเราจะถ่ายตัวนี้อ่ะผมเอาตัวนี้ออกก่อน เราถ่ายชุดนี้เสร็จใช่ไหมครับเราจะเปลี่ยนเอากล้องใหญ่มาถ่ายเราเอาตัวนี้ดึงออกจากขาจากขาตั้ง นะครับเอาเมาส์เก็บไปตรงนี้เอ๊ะนี่ นะครับแล้วเราหันกล้องขึ้นอย่างนี้ ตอนหันแบบนี้เราถ่ายได้ไหมเรากดเดินถ่ายได้ด้วยนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือพวก GoPro รุ่นนี้มันมีเอ่อ horizon leveling นะครับเราติดเอียงนิดหน่อยไม่เป็นไรมันควบคุมได้การสั่นมันดี
นี่เลยครับตามรูปนี้ผมเอาติดไว้บน สายกระเป๋านะครับแล้วก็ลองเดินไปเรื่อยๆอันนี้จะเป็นช่วงบ่ายๆเนาะก็ตั้ง สี่ เค หกสิบ นะครับแล้วก็ตั้ง Linear บวก Horizon Leveling นะครับแล้วก็พอตอนมืดหน่อยนะครับอันนี้ก็เลยให้ลูกสาวลองดูบ้างว่าเอ๊ะถ้าเปลี่ยนคนเดินในภาพจะเป็นยังไงบ้างก็อย่างที่เห็นครับให้ลูกสะพายกระเป๋าเนาะแล้วก็ติดไปที่หัวไหล่แล้วก็ให้ชีลองเดินดูครับสำหรับเด็กน้อยเดินผมว่าภาพก็ยังรับได้นะครับไม่ถึงกับสั่นไหวมาก
พอตัวนี้เสร็จแล้วกล้องใหญ่เราอาจจะสะพาย หรือกล้องใหญ่เราจะมา strap เก็บไปก็ได้เราก็ดึงตัวนี้ออก นะครับดึงออกแค่นี้เลย ดึงออกเสร็จแล้วเราก็มาเมาส์ติด ตัวนี้เหมือนเดิม แล้วเราก็เดินถือ vlog ต่อได้อันนี้สะดวกเลยเห็นไหมครับ กล้องใหญ่เราก็อาจจะ สะพายไว้ก็ได้หรือกล้องใหญ่เราอาจจะมา strap ติดตรงนี้ก็ได้ อันนี้ก็สะดวกสะดวกดีนะครับ อีกอย่างที่ต้องมีแนะนำสำหรับชุด vlog เพราะปกติเราเปิดเราก็เปิดเดินคุยเดินอะไรไปตลอดเนาะมันก็จะมีสองส่วนคือ หนึ่งแบตเตอรี่นะครับของ GoPro เองตัวนี้ Enduro Battery ก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับหรืออีกทางหนึ่งก็คือใช้ตัวนี้เป็น Power Bank Stick อันนี้ของ Ulanzi เหมือนกัน บี จี สาม หนึ่งพันแปดสิบเก้า บาท อันนี้เขามีขาตั้งเล็กๆจิ๋วๆอย่างนี้มาให้ด้วยนะครับสามารถหมุนออกได้ ด้านล่างมีรูอย่างนี้ด้านบนมีสกรูอย่างนี้ นะครับติดเข้าไป เสร็จแล้วถามว่าตัวนี้จะไปเมาส์ต่อกันยังไงได้นะครับตั้งไว้ก่อนตัวนี้ นะครับตัวนี้สมมติถ้าเราถอดเราจากตัวอาคาสวิตช์ ด้านล่างมีรูครับมีสกรูเมาส์ตรงนี้อยู่ใส่เข้าไปได้เลย หมุน หมุนเข้าไปเรียบร้อยนะครับมี ยู เอส บี ตรงนี้ต่อสายออกมาเสียบเข้าตรงนี้เพื่อชาร์จกล้องต่อใช้ได้ทั้งวันครับ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์อันนี้ผมว่าใช้สบายๆยาวๆเห็นไหมครับมันสามารถสลับสับเปลี่ยนอุปกรณ์ได้อย่างรวดเร็วอันนี้ก็เลยอยากมาลองแนะนำดูเผื่อเพื่อนๆจะมีไอเดียชอบ ถ้าใครมีข้อสงสัยตรงไหนยังไงนะครับก็คอมเมนต์สอบถามกันมาได้เลยหรือใครมีอะไรแนะนำอย่างอื่นผมก็ยินดีนะครับคอมเมนต์บอกกันเราจะได้มาคุยและเปลี่ยนความรู้กันเนาะทุกคนจะได้สามารถเลือกอุปกรณ์ได้อย่างหลากหลายแล้วก็เหมาะสมกับตัวเองที่สุดนะครับถ้าใครอยากได้ลิงก์ของอุปกรณ์ชิ้นไหนตัวไหนนะครับลองคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมหาแล้วเอามาแปะให้ นะครับ ตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวดึงนี้กลับมาก่อน แต่ตัวนี้มันนิดนึงคือมันยืดหดไม่ได้นะครับ แต่ด้วย GoPro มันกว้างแหละมันก็จะได้ประมาณนึงอยู่แล้วนะครับมาเมาส์ติดตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ต่อเข้าไปขึ้นอย่างนี้ปุ๊บนะครับตัวนี้มีหัวบอลด้วยนะเห็นไหมมันสามารถหมุนตัวนี้ปรับหัวบอลได้ นะครับ ตัวนี้อ่ะสมมุติว่าเราจะถ่ายเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่ามันกว้างขนาดไหน นะครับ อ่ะลองดูผมถือยืดแบบแขนยืดนิดนึงอ่ะไม่ได้ไม่ได้ ต้องยืดแบบสุดขนาดนี้นะยืดนิดนึงแบบกำลังสบาย นะครับลองดูเห็นไหม เนี่ยผมยืดนิดนึงแบบกำลังสบายก็จะได้กว้างๆประมาณหนึ่ง ประมาณนี้ ประมาณนี้โอเคเห็นไหมครับ ก็ได้แต่ถ้ามุมไม่พอจะปรับก็ปรับความกว้างของกล้องเพิ่มผมว่าอันนั้นก็โอเคนะไม่ต้องยืดสุดมาก โอเค จบ แบบนี้ แต่ข้อต่อมันจะมีหลายส่วนหลายอะไรเยอะนิดนึงถ้าเกิดมันเกิดเบี้ยวขึ้นมาก็อาจจะต้องแบบ ปรับเป็นเยอะนิดนึงนะครับอันนี้ ตั้งหดเข้ามาก่อน แล้วอีกอย่างนึงคือขาตั้งตัวนี้รับน้ำหนักได้สองกิโลเพราะฉะนั้นกล้องใหญ่ติดเลนส์ส่วนมากผมว่าเอาอยู่นะครับเราจะถือ vlog ด้วยกล้องใหญ่ได้สมมุติถ้าไปในที่มืดหรือแสงน้อย GoPro เอาไม่อยู่แล้วแน่นอนนะครับเราก็ต้องเอากล้องตัวใหญ่ตัวนี้แหละมาทำเป็น vlog แทนเพราะฉะนั้นกล้องตัวใหญ่นะครับต่อเมาส์ claw ตัวนี้ เสียบเข้าไปได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ใช้ได้เลยผมว่า ยึดตัวนี้ออก ดึงตัวนี้ล็อกได้ด้วยนะครับถ้าไม่อยากให้มันถอดออกก็คลิกเข้าไปหรือถ้านั้นก็ดึงกลับมาเพื่อล็อกนะครับ ใส่เข้าไปตึ้งเห็นไหมมันเป็น solution ที่แก้ปัญหา คนขี้แบกได้ดีผมว่า นะเพราะเราจะแบกทั้งกล้องเล็กทั้งกล้องใหญ่ มีลูกอีกต่างหากอุปกรณ์ก็จะเยอะตามตัวเพราะฉะนั้นเซตนี้น่าจะช่วยได้ซึ่งผมหวังว่ามันจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับสำหรับคนที่หาอุปกรณ์อยู่สำหรับการจัดเซต vlog ลองดูครับชุดนี้ผมว่าตอบโจทย์ได้หลายข้อเลยทีเดียวถ้าติดขัดตรงไหนยังไงหรือสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามได้เลยนะครับวันนี้ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดยังไงก็ต้อง กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม
ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุก Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ